ครับ จริงๆนี่มาเปิดต้นคริสต์มาสด้วยกันครั้งแรกเลยปะ
ครับ ไม่ใช่ครับ
เฮ้ย
เคยเคยเปิดไปแล้วครับหนึ่งครั้ง
เอ้า
ที่ไหน
สยามพารากอน ไม่พูด
อ่ะ
อะไรกันครับเนี่ย
อ่ะอันนี้ไม่มีคนผิดพี่ไม่ผิดนะ
เออ
อันนี้ไม่ต้องจดชื่อนะพี่ไม่ผิด
อันนี้ อันนี้ก็จดชื่อใคร
แล้ว
เอ้า
จดชื่อสกายเลย
แล้วผมก็มาจี้ต่อโอ้
เอาก็จำไม่ได้
เพราะว่าพี่ก็ไม่ได้ถามว่าไปเปิดที่ไหนมาแล้ว
มันคืออดีต
แต่ปัจจุบันนี้เราอยู่ที่
อ่ะจด
เซ็นทรัลซีครับ
เออ
อ่ะเอาใหม่
สกาย
อ่ะนานี้ก็จะกลายเดินเข้ามาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอา
ผมไม่น่าตอบ
take
ใหม่เอาใหม่
เลย
take take take
อ่ะ take ใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เออเอาใหม่
take เออ หนึ่งสองสามอ่ะเดินเข้ามาเออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับผม
ใช่ครับ
โอ้เมื่อกี้เหมือนฝันเลย
ใช่เป็นไงบ้างมาเปิดต้นคริสต์มาสที่เซ็นทรัลเอ็มบาสซี
ครับก็ดีใจมากครับเป็นเกียรติมากเพราะเราได้มาเปิดตัวที่เซ็นทรัลเอมบาสซีครั้งแรกของพวกเราเนาะแล้วก็แบบ
ครับผม ใช่ครับ
ยังมีแบบทาง Sticky น้องน้อง
สติ๊กแลบ
Sticky Monster Lab นะครับที่ได้มา
ครับผม
collab กับเซ็นทรัลเอมบาสซีเป็นที่แรกด้วย
ใช่ครับก็วันนี้นะครับกับงาน
ก็
Funny Little Mess
ครับผม
ครับก็พวกเราได้เดินดูแบบว่า ครบทุกชั้นเลยครับน้องๆน่ารักมาก
ใช่ใช่น้องๆใช่
แถมได้เจอมาสคอตด้วย เนาะน่ารัก
ตัวจริงตัวจริง
เออโดยปกติแบบว่ามีเทศมีเขาเรียกอะไรมีวีรกรรม ช่วงคริสต์มาสบ้างไหม
ความทรงจำ
ตายละโรงเรียนไทยซะด้วย
มีทรงมีซ่อนขนมขนมอะไร
ขนม
ซ่อนขนมเหรอ ช่วงคริสต์มาสเหรอที่ปกติโรงเรียนถ้าโรงเรียนอันนี้นะจะชอบ เอาแบบให้นักเรียนเอาของขวัญมาแลกกันตามงบตามงบอ่า
ช็อกโกแลตอะไรเงี้ย
อ่าแบบว่าสมมติแบบให้งบสามร้อยบาททุกคนในห้องก็เอาเงินสามร้อยไปซื้ออะไรมาแลกกัน
อ่า
นี่คือความทรงจำของนานิ
เฮ้ย มีด้วยเหรอเอาเป็นว่าโรงเรียนคุณนี่คือแบบไม่ใช่โรงเรียนไทย
มี เป็นโรงเรียนในไทยแต่เป็นโรงเรียนคริสต์
มันหมายถึงว่า
ใช่ครับใช่
อ๋อเป็นโรงเรียนคริสต์อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ใช่
อันสกายนะครับ
โหผมไม่เคยเลยอ่ะ คือถ้าช่วงคริสต์มาสก็คือจะอยู่บ้านแล้วก็เปิดหนังดู
อ่า
ดี วีดี เสียบ ดี วี ดี ไปแล้วก็ดู Home Alone รู้จักไหมครับ
อ๋ออยู่บ้านคนเดียว
ใช่ รู้จักรู้จักอีกว่า
รู้จักรู้จักรู้จักเคยดูเคยดูที่เป็นที่เป็นเด็ก
ที่เป็นโจรเออ
ที่ที่เป็นเด็กอยู่ในบ้านแล้วมีโจรมาแบบทำมาจะมาปล้นใช่ไหมอ่าโอเคเคยดูเคยดูครับ
เออใช่ ใช่เออนี่ โดดเดี่ยวผู้เดียวดาย
มันก็เป็นเทศกาลเหมือนต้องให้ของขวัญกันด้วยแล้วถ้านานี้ต้องให้ของขวัญสกายคิดว่าอยากให้อะไรเขา
ให้คำอวยพรให้คำอวยพร
อ่าแล้วก็แกล้งอวยพรซีอวยพรยังไงเขาอวยพรกันมา
ไอ้นะครับ
อวยพรคริสต์มาส
เนี่ยชอบหลอกถามอันนี้ก็เผลอพูด
แป๊บนึงอวยพรคริสต์มาส
ก็กลัวพูดผิดอ่ะ
เออคริสต์มาสนี้นะ
ครับคือ
อยากบอกอะไรถึงแฟน
จริงๆก็อยากอวยพรให้ทุกคนมีความสุขละกันหรือว่าถ้าถ้าอวยพรให้สกายจริงๆอันนี้จะอวยพรเรื่องเรื่องที่กำลังถ่ายอูหรือซีรีส์อยู่ให้แบบให้เราทำแบบโปรเจกต์นี้ผ่านไปด้วยกันด้วยดี
เออ
ๆครับ
อะไรเงี้ยครับใช่ใช่
ใช่นี่เปิดกล้องไปแล้วคิวหนึ่ง
อ่าแล้วสกายอวยพรนานี้ก่อนแล้วค่อยไปฝั่งนู้น
ครับครับ
ครับ Merry Christmas ครับก็ขอให้ อ่าแฟนๆทุกคนนะครับแล้วก็นานี้ด้วยนะครับขอให้อ่า ปีนี้เจอซานต้า
เจอซานตาคลอสตัวจริง
ใช่ไหมเพราะว่าปีที่แล้วบอกว่าอยากเจอ
ใช่ผมอยากเจอซานตาคลอส
ครับ
แต่ยังไม่มาเพราะว่ายัง
is coming
เพราะใช่กำลังมา
กำลังมา
เพราะซานตาคลอสไม่ว่างเพราะมันบินทั่วโลกอะพี่เขามีคนเดียวมันไม่พอหรอก
ใช่ น้ำมันหมด น้ำมันหมด
ใช่ครับเขาบินทั่วโลก
เขาใช้กวาง
เอาแล้ว หมดแล้ว
ก็กวางบิน
วางบิ
กวางน้ำมันหมด
อะไรนะ
กวางน้ำมันหมดเหรอ
กวางเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีแล้ว
อ๋อเขาติดเจ็ตเหมือนกัน
เป็นกวาง iron เนาะกวาง robot
หรือว่าให้สกายเป็นลุงซานต้า
เออ
เอาทำไมเป็นผมแล้วล่ะ
อ่า ถ้าสกายเป็นซานต้าผมกลายเป็นกวางเลยนะงั้นอ่ะ
เอ้า
เอาเลยเหรอ
เอาเหรอ
เลยเหรอ
เอาก็มันไม่รู้ครับมันดูต้องคล้องจองกันไป
เอาจะไป
ครับ
ไม่เป็นรถมาก
เอออ่ะฝากให้คนมาชื่นชม
ครับก็นะครับอยากเชิญชวนทุกคนนะครับใครที่ผ่านมาเซ็นทรัลบาซี่นะครับหรือว่า
ครับ
อยากมากินข้าวมาช้อปปิ้งอย่างนี้ก็อยากให้ทุกคนมาลองมาที่เซ็นทรัลบาซี่เพราะตอนนี้ก็มีอย่างที่บอกมี exhibition ของนี่ครับนี่งาน Funny Little Mess ครับผมก็มีน้อง
Funny Little Mess ครับ
Sticky Monster นะครับมาอยู่ที่นี่ด้วยสามารถมาถ่ายรูปเล่นมาแบบทำกิจกรรมต่างๆแบบมาดูตามแบบแต่ละชั้นเนาะมีแบบน้องๆเยอะน่ารักมากก็มาถ่ายรูปเล่นมาช้อปปิ้งมากินข้าว
ใช่ ครับใช่ครับมาได้ตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่สี่มกราคมเลยนะครับเรียกว่ายิงยาวนะครับตั้งแต่ช่วงคริสต์มาสจนไปถึง New Year เลยครับผมก็มาร่วม
ครับ
celebrate กันได้ครับ
อ่าเมื่อวานบวงสรวงกันไปแล้ว
เปิดกล้องเปิดกล้องแล้วครับ
เปิดกล้องครับ
ต้องเลยเหรอคะเป็นไงบ้างคะหลังจากที่ทุกคนถามกันมานาน
ถือว่าเป็นการ Grand Opening ที่แบบว่านี่สินะกองถ่าย
สุดยอดเลยสุดยอด
นี่ คือแบบว่าไม่ไม่ไม่ได้ถ่ายมานานแล้วไง
ครับ
คือตั้งแต่ High School Enemy High School Frenemy จบมาก็
อ่ามี
เกินปีแล้วอ่ะ
มูเตเลิฟมูเตเลิฟ
หนึ่งสี่มูเตลู
อ๋อลืม
ก็เราเราถ่าย
โอ้
<laughs> ปล่อยคนละโป๊ะ
เออก็ถ่ายมูเตแล้วก็ไปนี่
ใช่แต่มูเตเลิฟแบบเป็นโปรเจกต์แบบ
สั้นๆอ่ะ
สั้นสั้นมาก
สั้นสั้นสั้น
อ๋อถ่ายคนเดียวอ๋อ
หนึ่งเดือนหนึ่งเดือน
ใช่ครับแต่ว่ารอบรอบนี้คืออูนี่คือแบบว่ากลับมารับบทบาทเต็มตัวเนาะ
แบบค่อนข้างหนักแล้วกันเรียกว่าค่อนข้างหนักสำหรับพวกเราสองคนครับ
ใช่ ใช่ก็
ไม่อยากให้พูดถึงภาพ fitting ออกมา มันสื่อสาร character ยังไง fitting ที่มันปล่อยออกมาเมื่อวานอ่ะ
ดูแค่ชุดแล้วกันอย่าดูหน้าพวกเรา
ใช่ไง เออดูแค่ชุดมันดูแบบ
ก็ชุดชุดก็เป็น character แต่หน้าอาจจะยังไม่ character
ทำไมไม่ continue เหรอ
<laughs> ไม่ก็ fitting ไงมันก็ fit fitting เพื่อเพื่อ
อ่ะ
เราก็เลย
เพื่อชุดอะ
ไม่เพราะว่านานนี้บอกว่าพูดที่เชียงใหม่ว่ากินเยอะขนาดเนี้ยกลับไปจะต้องทำยังไงให้ผมไม่ทันซีรีส์เปิดพูดเมื่อวานซืนอีกวันหนึ่งเปิดกล้องเลย
อ๋อครับไม่ทันไม่ทันผอม
อ๋อ
ไม่
จริงๆไม่ทันผอมครับ
เออ จริงๆมันต้องผอมขนาดไหนให้มันเข้ากับชุดเหรอหรือว่า
เออ
หรือแค่เพื่อเพื่อรูปร่างไงเราแบบอยากดูแลสุขภาพ
อ่าใช่ใช่ใช่ครับยังบอกไม่ได้กันเดี๋ยวรอดูรอดูขอเป็นความลับไว้ก่อนครับ
เออ อ่า
คือไอ้ที่ปล่อยออกมาคือไม่ไม่ใช่เลยเหรอ
ยังยังไม่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าคือชุดชุดอะอาจจะร้อยเปอร์เซ็นต์
ชุดชุดร้อยเปอร์เซ็นต์แหละครับแต่ว่าแต่ว่าเรื่อง
ใช่ครับ
character อาจจะยังเห็นแบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนอาจ
ใช่ครับ
เออ
จะยังตีความแบบไปตีความกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่
เออ
แต่ teaser ตอนนั้นมันยังมันยังอยู่อยู่
pilot ใช่ไหมครับเมื่อปีปีนู่นปีที่แล้ว
เออให้เราตอนนั้นอะ
เออ
เออ
คือให้ลืม pilot ไปหรือว่าไง
ก็ต้องติดตามดูครับพูดไม่ได้จริง
ติดตาม
เพราะเพราะไม่ใช่เพราะบอกว่า
พูดไม่ได้จริงครับ
character ไม่ ยังยังเดินไม่จบนะ
อ่ะไม่งั้นพี่ถามแล้วกัน นานนี้กังวลเรื่องเรื่องหุ่น
หุ่นด้วยเรื่องเอ่อเรื่องการแสดงด้วยเรื่องทุกอย่างเลยครับเรื่องแบบ ทุกอย่างที่จะทำในอูคือมีแต่เรื่องที่แบบต้องระมัดระวังครับผม
ใช่
ลองของอะไรมาเป็นพิเศษไหมว่าแบบอยากให้ปรับเพิ่มนั่นนี่อะไร
อะไรนะครับผู้กำกับ
เขาเขา
เขาขออะไร
พอเมื่อวานพอพอเมื่อวานเขาเจอเราสองคนเขาอยากให้เราเพิ่มตรงไหนหรือว่าลดตรงไหน
อ๋อ มีมีมีอยู่แล้วครับก็เป็นคิวแรกก็ อาจจะแบบยังต้องมีแบบว่าการ adjust
ปรับปรับสมดุลใช่
ต่างๆไปครับแต่ว่า อ่านบทแล้วสนุกมาก
ครับ
น่าติดตามทุก อี พี เลยแล้วก็
ไม่อยาก spoil เอาจริงๆครับถ้า
เออ
spoil มันจะกลายเป็นแบบมันจะดูไม่น่าติดตามจริงๆก็เลยขอขออุบไว้
ใช่ใช่
ขออุบไว้จริงๆ
ครับ ครับ
ทำไมทำไมทำไมนานนี้ดูเลิ่กลั่กอ่ะ
ไอ้นะครับ ผมดูเรื่องแรกเหรอ
ไม่ดูแบบดูเหมือนมีอะไรอ่ะ
ตอนนี้มองไม่ธรรมชาติ
ดูเหมือนอยากเล่าแต่ว่าสิ่งในหัวมันแบบ
ต้องอุบไว้ครับต้องอุบไว้ต้องอุบไว้
ต้องบอกว่าพี่วาผู้กำกับ research ทำการบ้านเรื่องนี้หนักมาก
ใช่ครับใช่
ครับก็มีอะไรที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายก่ายกอง
ครับ
รอให้ทุกคนได้ติดตามปีหน้านะครับ
ครับ
แต่ตอนแรกที่ pilot ที่เขาบอกไว้ก็คือนานี้ต้องเป็นคนปกป้องสกายยังเป็นอย่างนั้นอยู่ปะ
รอติดตามครับ
เดี๋ยวนะ
อ่ะ
เราอูเรื่องเดียวกันปะเนี่ย
ถ้า ไม่ไม่งั้นถ้าพี่ถามพี่ถามในแนวเนี่ย
เราอูเรื่องเดียวกัน
พี่ถามสมมติถ้าเราต้องปกป้องสกายเราทำได้ไหม
ได้เลยครับ
ยังไงยังไงลองลองลอง cast ให้พี่ดูหน่อยพี่อยาก
นี่หลอกกันนี่อีกแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่ได้หรอกพี่แค่ถามมาต้องต้องปกป้องสกายต้องปกป้องยังไง
คือ
สมมติเป็น character ไม่ต้องแบบว่านานี้ปกป้องสกายเป็นแบบว่าพีท
เออ
อ๋อเป็นเป็น
ปกป้องนิรันดร์
เป็นพีเฮ้ยเอ้า
สมมติไงสมมติ
สมมติในในในเพราะว่าในใน pilot มันเป็นอย่างนั้นอยู่ไง
นานี้
อ๋อเอาใน pilot นะ
เออที่ต้อง
ไม่
เออ
แบบว่าปกป้องนิรันดร์ยังไงพี่เออ
pilot ก็ยัง
เพื่อนผมสติไม่อยู่เนี่ยอย่านะ
เราก็ ผมก็คือเลิกกองซะดึกด้วยก็ action ไงใช่ action แบบว่า
อะยังไงยังไงต้องปกป้องยังไง
เราก็จะทำการต่อสู้เพื่อเพื่ออะไรบางอย่างใช่
อ่ะคือถ้าใครได้ดู pilot เขาก็จะเป็นสายแบบว่า ฟิสิกส์ไงสายแบบว่าร่างกายร่างกายดี
ครับ
เออ
ไม่เพราะตอนนั้นน่ะตอนตอนปล่อย pilot นานี้บอกว่าอุ้ยสกายตัวสิ่งที่ห่วงคือสกายตัวใหญ่กว่านานี้เราจะปกป้องเขายังไง
ครับ
ตอนนี้ผมตัวเล็กกว่าแล้วครับ
เออ
อ๋อ
ใช่ไหม หรือเปล่า
ซึ่งผมต้องตัวใหญ่กว่า
เออ
แต่เมื่อกี้บอกว่าจะลดจะ
ต้องลด
firm firm
ขอไม่เปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนผมเปลี่ยน character พีทให้ให้เป็นอ้วนแทน
อ่ะมันไม่มีการแบบถ่ายไปกลางเรื่องปุ๊บเปลี่ยนสกายมาปกป้องเรา
ไม่มีครับในนี้ยังคงต้องปกป้องสกาย ครับผม
อ้าวอ๋อคือยังเป็นเหมือนเดิมอยู่
เอ อ
หรือเปล่าหรือเปล่า
แต่ตอนนี้ช่วยปกป้องกันได้ไหมจะหลุดหมดแล้ว
ช่วยปกป้องกันได้ไหมครับ
ไม่คือกำลังเหมือนว่าเราคุยคนละเรื่องกันอะ pilot ที่เราดูตัวนั้นกับตอนเนี้ย
โอเค
อ่ะแต่แต่ไม่เอาเดี๋ยว
เอาเองเองค่ะ ไม่ได้ ซีรีส์ด้วยกันมาปีนึงแล้วเป็นยังไงอย่างนี้
มันต้องจูนกันไหมหรือว่าไงถ้าหมายถึงใน
เออเปลี่ยน
part ของกองถ่าย
อ๋อ
อ่าเปลี่ยนคำถามได้แล้ว
ไม่ได้ part ของ
อ่
นะ
จริงๆก็แทบแทบจะไม่ได้จูนอะไรนะเพราะว่าในชีวิตจริงก็เจอกันเกือบทุกวันอยู่แล้วอะ
า ใช่ใช่ มันค่อนข้าง connect กันแบบว่าง่ายมาก
เออ
อยู่แค่แค่เป็นมันจะยากแค่ที่ว่า character พีทกับนิรันดร์แบบมันจะเป็น character ใหม่ที่พอมาอยู่ด้วยกันมันก็ต้องแบบ อะไรใหม่ๆอ่าใช่อะไรใหม่ๆใช่ใช่อันก็ก็จะมามีความแตกต่างตรงนี้ความยากตรงนี้
หาเคมีอ่าที่ที่ไม่ซ้ำกับเซนชินอะไรเงี้ยครับ อืม
แต่ว่าสกายก็ต้องทำตัวเล็กเพื่อให้
งานนี้
พีทพีทหรือนิรันดร์นะ
นี่ร้านนี้
พีทครับ
พีทปกป้องนิรันดร์เออเออนิรันดร์ต้องตัวเล็กใช่ไหมทำให้เขาปกป้อง
พีทอะพีทเอาพีท
ใช่ครับจริงๆแล้วพีทเขาเป็นไททันยักษ์ครับ จาก Attack on Titan
เออ
ครับ
ทำไม
ตอนนี้พี่กำลังงงอยู่ว่าเป็นอะไรอยู่
เออพี่กำลังงงว่าตัวเองคือว่าว่านี่ร้านเป็นอะไร
แกล้งบ้าไปเลยตอนนี้
เราโดนหลอกถามเยอะเกิน
แกล้งบ้าละ
เออไม่ก็พี่ถามอีกเรื่องนึงเรื่องที่นานีไป เชียงใหม่แล้วไปบริจาคอ่ะเอออะไรทำไมที่ไปที่ไปที่มาอะไรยังไงต้องไปบริจาค
ครับครับ อ๋อก็จริงๆก็อยากทำบุญวันเกิดแหละครับอยากทำบุญวันเกิดแค่นั้นแหละครับไม่ไม่ได้มีอะไรเพราะว่า ก็มีโอกาสได้คุยกับพระอาจารย์อะไรเงี้ยแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับการช่วยเหลืออะไรเงี้ยแล้วเนี่ยแล้วแบบเราก็มีโอกาสได้ช่วยเหลือเราก็อยากทำอะไรเงี้ยใช่แต่จริงๆก็ ที่ที่ไหนนี้ได้ทำคนเดียวเพราะเราเราก็เกรงใจเราเกรงใจทุกคนอะไรแค่นั้นเองแล้วสุดท้ายก็เลยแบบ เหมือนพระเขาก็สอนว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากเชิญชวนให้แบบเชิญชวนทุกคนด้วยนะจะได้แบ่งปันทำบุญ
ออกมาร่วม
ใช่
ใช่อะไร
คือเหมือนเหมือนนานี้คุยไลน์กับพระพระอาจารย์แล้วก็แบบว่า
ใช่แต่นี้ตอนนั้นอันนี้เกรงใจแบบเกรงใจมากแบบไม่กล้าไม่กล้าบอกใครว่าแบบว่าไม่กล้าบอกใครว่าเราจะแบบทำบุญนะอะไรเงี้ยเพราะเรารู้สึกเหมือนแบบเราจะไปบังคับเขาไหมหรือเราไปขอเขาไหมก็เลยแบบเราก็เลยแบบอ่ะเราเลือกทำคนเดียวแล้วพระอาจารย์ก็มาสอนว่าแต่ไม่เป็นไรมันเป็นความตั้งใจของเราอะไรเงี้ยแล้วก็ถือว่าเราทำครั้งนี้เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าค่อยบอกบุญตอบต่อไปนะอะไรเงี้ยใช่ใช่
เอาวันเกิดงานนี้ให้อะไรคะสกาย
ให้ไปแล้วครับ
อยากรู้ว่าให้
อ๋อ
คำถามคือให้อะไรคืออะไรอะ
ครั้งที่เราให้รองเท้าเรา
ครับ
เราให้อะไรเขา
ผมก็ให้ของดีๆกับเขาครับ
เออ
ให้ของที่เขาชอบ
เอางี้คือเอ่อคือเป็นของที่ผมชอบมากๆแต่ว่าขอเป็นอุบไว้เพราะว่าสกายเขาก็ไม่อยากให้บอก ใช่
แล้วเราจะได้เห็นนานี้ใช้ไหม
ผมใช้ส่วนตัวครับไม่สามารถเอาออกมาใช้ให้ทุกคนเห็นได้ครับ
อ่าเป็นเป็นสิ่งที่เขาชอบอ่ะ
เออ
แต่ว่าดีใจมาก
แต่คือเรารู้ว่าเขาชอบอันนี้เราเลยซื้อให้หรือว่า
คือตอนแรกอยากซื้ออีกอย่างหนึ่งแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งแบบว่าโดน โดนคนจองตัดหน้าไป
เออ
ก็เลยไม่ได้คืออีกอันหนึ่งคือถ้าถ้าได้ก็เหมาะกับเขามากๆซึ่งแบบน่าจะมีโอกาสได้ใช้จริงแล้วก็น่าจะ
เออ
เท่แบดมาก
พี่จะได้เห็นไหมอะนานี้
อะไรนะครับ
พี่จะได้เห็น
ถ้าถ้าสิ่งที่สกายให้นันนี้มาอาจจะไม่ได้เห็น
เปลี่ยนสรรพนามมีไอ้แล้ว
อะไรนะไม่ใช่
ไม่ไอไอ
อ๋อให้
ให้ให้
ไอ เธออย่าว่า
สิ่งที่สกายให้นันนี้มาอาจจะไม่ได้เห็นแต่ว่าถ้าถ้าเป็นชิ้นแรกที่สกายจะให้อ่ะก็อาจจะมีโอกาสได้เห็นแต่ว่าดันดันแบบดันหมดไปก่อนบนโลกนี้ใช่
เอ
ใช่ครับ
ออ่ะสุดท้ายแล้วครับสุดท้ายแล้วเขาอยากเห็นนานี้ไปวิ่งด้วยตอนเช้าทำไมเขาไม่ไปกับเราอ่ะ
ผมเจ็บเข่าครับ
เออ
ผมเข่าอักเสบตั้งแต่เด็กจริงๆแล้วใช่แล้วเคยไปวิ่งกับสกายแล้ว
อ๋อ
เขาวิ่งไวไงแล้วเราแบบเราเสียฟอร์มไม่ได้
เออ
เราก็พยายามวิ่งเออคือแบบเก็บฟอร์มแบบว่าไม่เป็นไรอะไรเงี้ยแต่จริงๆคือเหนื่อยมากนะ
ฮึบฮึบอ่ะฮึบอ่ะ
อ่า
แต่สกายก็จะคอยมาแบบหันหันมาถามตลอดว่าไหวปะเนี่ยแล้วผมก็คิดว่าในใจว่าแบบหน้าผมออกขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยแต่จริงๆคือผมก็แบบกำลังเก็บฟอร์มแบบ ไม่เหนื่อย
เออ
อืม
พี่เคย
แต่พออีกวันอ่ะไข้ขึ้นแบบไข้ขึ้นแตกเลยครับก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้วิ่งเลย
พี่เคยเห็นคนปากปากคนเวลาออกกำลังกายไหมปกติคือแบบวิ่งออกกำลังกายเลือดสูบฉีดปากเขาจะแบบชมพู
อ่าอันนี้ซีด
แต่อันนี้วิ่งไปคือแบบนึกว่าโดนงูพิษกัดอะ คือแบบเริ่มซีดจนแบบเริ่มติดม่วงอ่ะ กลัวใส่ชุดสีชมพูแล้วมันจะ reflect จากพระอาทิตย์แล้วขึ้นมาที่ปากหรือเปล่าผมไม่รู้
เอาก็คือ reflect มาที่สองชมพูแล้วก็ปากม่วง
ใช่ปากม่วงเลย
ตกใจไม่เห็นเพื่อนทรงนั้น
คือไม่แน่ใจไงว่าโดนงูกัดหรือว่าเหนื่อยจะแบบจะวูบ
แล้วเราก็แบบกลัวเสียฟอร์มไงเราแบบไม่อยากให้แบบกลัวเป็นภาระเพื่อนเดี๋ยวทุกคนจะรอ
ใช่
ก็ซัดเต็มเลยมันแบบวิ่งไวแค่ไหนผมก็จะไวเท่านั้นน่ะ
เออ แล้วก็ไปหันหันหันไปถามแล้วนานี้ไหวปะ
นั่นแหละครับ
นานี้ก็บอก ฮะอะไรนะ ไหว อย่างเงี้ย
ผมไม่น่าถามเพื่อนเลยนะ
จริง
อ่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วตอนนี้น้ำนี้ไหวไหม